วันนี้ร้อนสุดๆเลยครับผม มาตัดหญ้า ที่ซ่องคืนกันที่ร้อนมาก สวัสดี อันหนึ่งร้อยแปดงานนี้เรียกเลยครับผมวันนี้มาติดตามเลย ผมทำกิจกรรม ของวันวันหนึ่งครับมาตัดหญ้าหลานนะครับผม หญ้าตรงนี้ก็ ที่ว่าไม่ได้มีแปลงหญ้าเองนะครับผมอย่างเช่นว่าผมเอง ไม่มีแปลงหญ้าเอง บริเวณ ที่ผมอยู่ตอนนี้มันแห้งครับมันอากาศมันร้อนแห้งหญ้าไม่มีหญ้าตายหญ้าแก่หญ้าแห้งวัวไม่ค่อยกินกับเรา เลี้ยงวัว ก็ต้องหาหญ้าที่ดีๆคุณภาพดีๆนะครับผม นี่ผม ตามเลยว่านี่ผมไปอยู่ตรงไหนสถานที่แบบไหนนะครับผมว่า หญ้าที่มีคุณภาพและก็ มีเขี้ยวอยู่บาง หาสถานที่เป็นแบบไหนตามผมไปเลยเลยนะครับผม นี่นะครับผม ก็เราต้องไปไกลจากสถานที่ ที่เราอยู่เลี้ยงวัวอยู่ นะครับผม มาเลยนะก็ต้องไปหายาที่ว่ามันเกี้ยวเกี้ยวมีเล่งน้ำมีน้ำไหลอยู่ไอ้พวกนี้ครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้น หญ้าที่เกี้ยวเกี้ยวมีน้ำให้มัน อ่าสดชื่นทำให้หญ้า เกี้ยวแล้วก็สมบูรณ์ นะผม ก็ต้องไปหาที่มีแหล่งน้ำแหล่งน้ำตรงไหนที่เขาทำนาเนี่ยครับผม สถานที่ที่เขาทำนายังมีเกษตรที่ว่าก็ยังทำนาอยู่พวกนี้มีน้ำทำการเปิดปักเปิดร่วน เราไปหาใช้ อาทีก็มีแหล่งหญ้าแต่ก็ต้องก็ก็ขอบคุณเจ้ากล้องตีกันนะครับผมที่ให้อนุญาตให้เรามาตัดหญ้าต่างคนต่างดูแลกันนะครับผม เราก็ ดูแลเรื่องหญ้า เนี่ยครับผมมาอาศัยทวนปามก็แต่ว่าข้างๆเป็นเป็นตีหน้าก็ยังทำหน้าอยู่เลยนะครับผมที่นี่ ของจังหวัดปัตตานีนะครับผม ยังมีแหล่ง หญ้าที่ว่า ให้เราสามารถเลี้ยงสัตว์กันได้เลี้ยงวัวนะครับผม นี่นะครับก็ เริ่มตาฝั่งนู้นก็ก็เริ่มว่านว่านปลาไอ้ว่านเม็ดปั่นข้าวกันแบบว่า เนี่ยผม เนี่ยผม ก็ตรงนี้นั้นก็ ที่ว่าเลี้ยงวัวที่ไม่มีแปลงหญ้าเองครับ ก็ต้อง มีความอดทนต้อง ดิ้นรนเพื่อหาอาหารให้วัวเรากินนะครับผม ที่แปลงนี้ก็จะมีหญ้าไว้ก้นครับผมหญ้า ตระกูลกอก็ถือว่า ไว้อ่าหญ้า เนี่ย หญ้าไว้ก้นหญ้าประเภทตระกูลกอหญ้า กอใหญ่พวกนี้ เดี๋ยวกาหญ้าปืนเดิมหญ้าไว้หน้านะครับผม หญ้าไว้หน้า เดี๋ยวหญ้าไว้หน้า ถึงหญ้าจะนิดถึงผมไม่รู้จักเนี่ย หญ้านี่ผมไม่รู้จักครับ ใครรู้จักก็ช่วยแนะนำทีนะครับผมมันจะจับแล้วมันจะนิ่มๆนะครับผม มันจะนิ่มๆไม่คายนะครับผม มีหญ้าไว้ก้น หญ้าไว้ก้นนิดหน่อยมันเป็นเป็นก้น หญ้าตระกูลกอกอใหญ่ อันนี้หญ้าไว้หน้า หญ้าไว้หน้าหญ้า เดิมหญ้าประเภทตระกูลกอนี่ค่อนข้างแก่เลยครับผม หญ้าไว้หน้าที่ว่าครั้งแรกตัวผมทำคลิปมันมันจะเหยียดเล็กๆใช่ไหมใบ มันไม่ค่อยสมบูรณ์ทีมันสมบูรณ์ต่อมันมีแหล่งน้ำมันมีน้ำให้มันกินครับ ที่หน้า ตามมัวนายนะเนี่ยหลังจากที่เขาตัดก้าวไปแล้ว ตัดก้าวถึงมาใจพวกเราเนี่ย เราก็ดูแลให้มันเตียนนะครับเขา เดี๋ยวก็ตึงดูก็ใต้กา วัน ก้าวตำนา หน้าปังกะลาแล้วทีนี้ นะครับผมก็ติดตามเลยว่านี่ผมได้มากน้อยขนาดไหนนะครับผม ก็อย่าลืม กว้าติดตามไว้กันนะครับผมแนะนำ คอนเทนต์ มั่งนะครับผมว่าให้ผมทำกิจกรรมใดหรือว่าใครมีกิจกรรมอยากให้ผมไปบันทึก แล้วก็มาเล่าเป็นเรื่องราวเพื่อใคร หลายๆคนที่ว่าคิดไม่ออกว่าเป็น แนวทางในการ ห้ากิจกรรมมาทำเล่นๆในเวลายามว่างนะครับผม อย่าลืมนะครับผมว่ากดติดตามและกด แชร์กดไลค์กันเยอะๆนะครับผม ต้องก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะครับผมก็อย่าลืมติดตาม หลังจากที่ผมจัดแล้วกันนะครับผม ครับผมอันนี้ก็ เนี่ยไป อันนี้กำลังกลับครับผม เสร็จก็บ่ายสามว่า ก็ ตัดมาแล้วได้ต้อง เดี๋ยวต้องวันครับ มีถนนเส้นไหมครับ ท่านอบต กว้างๆเลย อบตตำบลกันแด กว้างๆเลย ไล่ไปไปได้ ได้เนี่ยก่อ <laughs> ผมผ่านมา เดี๋ยวถนนเส้นไหมครับผมเส้นอ่าตาล่องชนบทก็ตัดไหมครับ ให้ชุมชน ได้ใจ ขนส่งในทางเกษตรนะครับผมกว้างๆเลย อบตบ้านเรา ลง แล้วก็สร้าง ให้พวกเราได้ใจกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับผมอย่าลืม รับชมติดตามในคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ผมก็กราบลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี ชาว หนึ่งร้อยแปดงานอดิเรกครับผม วันนี้กิจกรรมที่เราไปทำ ทำอะไรกัน ช่วงเวลาว่าง ว่างจากการ เลี้ยงวัว ผมเอาเวลาไปทำอะไรบ้าง นี่ผมพาไปดู สวัสดีครับผม หนึ่งร้อยแปดงานอดิเรก